สวัสดีครับพ่อจ้อยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ว่างั้นพ่อจ้อยก็ได้อยู่ดอกแต่ว่าพ่อจ้อยหั้นว่าบ่ได้มันบ่ตรงเป้าหมายไปซื้อตัวบ่กลับมันซื้อไว้อย่างหลาย
เอาสัญญาณก็ได้ อืม
ซื้อตัวนั้นซื้อไว้อย่างหน่อย
เจ็บบักหัวใจบ่
เจ็บบอกหัวใจก็เลยว่าบ่ถือครับบ่ถึงทุนบ้านนี้พ่อจ้อยฝันจังซี่
อืม
ฝัน ผู้เฒ่าสามคนนอนเฮี้ยงกัน
อืม
ฟังเบิ่งคักๆเด้อให้ค่อยเอาไปพิจารณาเบิ่งครับ ผู้เฒ่าสามคนนอนเฮี้ยงกัน แล้วก็มีแม่ยิ่งอยู่คืนอายุซ้ำกัน อายุซ้ำๆกันมัดปากจนแขวบ้ำไปแล้ว แต่ว่าว่ามันเป็นคนธรรมดาคือคนเฮาเป็นคนขอมครับ
พี่เห็น
ซุ่มเก่านั่นน่ะ ว่าจักมันสีแมนหรือบ่แมนก็จ้อยตีไว้นี่คนสามคน คนสามคนให้ระวังครับให้ระวังเลยตัวนี้นี่คือตัวงวด
เขียนอันใหม่ไว้
ครับ
คนสามคน
หามีอันใหม่
ผู้เฒ่าสามคนนอนนางนอนเฮี้ยงกันมันสิคือบางหนึ่งหันได้อ
ไม่ยิ่งมาพักนอนอยู่กลาง
แมนบานนี้คืนที่สองคืนที่สองมาว่ามันมันบ่คักพระเจ้าเลยถือแหไปถือแหไปว่านป่าว่านหนึ่งที่ถือห้าวขึ้นมาที่เผามุดลุมบุ่มป่า
ครับ
พ่อจ้อยนี่คือว่าคือคือว่าเลขเขาแล้วมันต่อไปแต่ว่าพ่อจ้อยก็ตีไว้ให้หางหนึ่งเลขสามตัวบาดพ่อจ้อยได้ปลาแล้วเลยยางไปบวกมีแต่ปลาคออ้อยต้อย อยู่ในบวก อยู่ในบวกกับมีแต่ปลาคอพ่อจ้อยตึกได้ก็มีแต่ปลาคอตัวเดียว
ครับ
ป่านนี้เลยไปซองมึงอยู่ในบวกปลามันเอาหัวขึ้นนั่นเสียเฮี้ยงกันอยู่สามตัวซ้ำแขนน่ะน้ำค่าศอกนี่แหละแต่ว่ามันเอาหัวขึ้นนี่สิเฮี้ยงกันทรงร้องอยู่เฮี้ยงกันทั้งสามตัวปลาสามตัวอยู่ในบวก
มันเฮี้ยงกันอยู่จังไดก่อพ่อจ้อย
นอนมันสีมันเสียวหัวขึ้นจังสี่ มันอยู่ในบวก บวกกันบ่แม่นว่าเป็นไฟเริ่มประเดแกสีนั่นจังน้อยสีสั้นจังน้อยนี่แต่ปลาคอตัวเดียวสามตัวซ้ำแขนนี่เอาหัวขึ้นเฮี้ยงกันจังสี่เลยนี่
มีแต่ปลาคออย่างเดียว
ปลาคออย่างเดียวไปตื้อแท้ก็ได้ปลาคออย่างเดียว
ครับ
ห่วยมันเป็นยังไงเนาะบาดนี้
เอาพี่น้อง FC ไปนั่
ตี
ปลา
พร้อมๆ
ซอยกัน
ก็
กันนะครับ
เด้อ
ถือว่าเลขเลขงวดนี้นี่คันมันออกมาตัวพ่อจ้อยตีนี่ ก็คือว่ามันแม่น แม่นครับ
FC เป็นสีน้ำเนาะ
อ่า
หัวปลาเฮี้ยงกันลองซองแม่นบ่
ไปไป
พ่อจ้อยว่านี่สามเฮ็ดได้เป็นหนี้บ่ได้ดอก
พ่อจ้อย
สามนี่ติ
ก็คือว่าซั่นล่ะ
จังไดก็มา
เฮ็ดได้ก็มาสามนี่
ครับ
สามกับเก้านี่เอาระวังสามกับเก้านี่มันสิมานำกันบ่ตัวนั้นกันบ่จังซี่ล่ะก็คือ
แต่ว่าตองวันเฮาจับไว้เก้ากับสามนี่เนาะพ่อจ้อยเนาะ
แม่นครับ พองวดนี้ก็คือ
มีบ่มี
ให้ซื้อนักสะเก้าสามเลย
บ่มี
ตัวร่องเก้าสองตัวนั่นเก้าสี่ครับ ตัวหนึงครับ
โอ้มีเก้าซีมาเพิ่มบ่พ่อจ้อย
แมนครับ แมนครับนี่แรกตัวที่พ่อจ้อยออกคลิปไปหลังหลังนี่พ่อจ้อยได้เพิ่ม เพิ่มสองสองอย่างครับ
ครับ มาจับ
เพิ่มเก้าสี่แล้วก็เพิ่มเจ็ดแปดศูนย์ครับ
โอ้อันนี้ล่ะเพิ่มมาแม่นบ่
เจ็ดแปดศูนย์ป่าอยู่ในอยู่ในบวกนี่มันสิเป็นอันอื่นบ่ได้
อืม
ประคองก็เป็นเจ็ดกับแปดเท่านั้น
โอ้แสงแดดมันนั่นเนาะมันเลี้ยวบ่เห็นตัวนะ
อ่า
แสงแดดมันส่องนั่นเนาะ
นี่ล่ะ พอจ้อยตีคัดเลยเบิดแล้วว่าผู้เฒ่าระวังผู้เฒ่านี่
อยู่
ระวังผู้เฒ่ากับป่าอยู่ในบวกนี่ตัวไหนสิเป็นตัวบนหรือตัวล่าง
เบิ่งบ่เห็น
เจ็ดแปดศูนย์มาเพิ่มบ่พ่อจ่อย
แมนครับ แมน
กับเก้าซี
กับเก่าซี่ครับ
เก้าสี่นี่มีอยู่แล้ว
อ่า
เจ็ดแปด
คือว่าเลขเขาเราเราบ่จ้อยฝันดีฝันดีอีหลีงวดนี้ก็ได้ แต่ว่าสิลาบสิจื้อหรอครับ
เจ้าก็บ่ไปนำ
ซื้อเลขตรงๆนี่สิลาบสิจื้อหรอครับ
ว่ายามมันออกกล้องมามันสิบ่นั่นเด้นี่
พุ่นไปอยู่พุ่นไป
บ่เห็นเด้นี่คันเป็นแบบนี้
อ่า
พุ่นมันมันย้อนแสง
สิไล่ทำไทยเดี๋ยวสิหมุนหา
ยับยับยับกล่องมาพี่อ่ายับกล่องมาพี่
มันได้ต้นไม้มันอยู่แดดพอดีนี่เจ้า
เออ เออมามาเออ
อืมให้แน่ให้แน่อะไร
อืมมามา
พ่อจ้อยอยู่แดดคนหนึ่ง
ผลของยามา
ก็เย็บขยับขยับไป
เก้าสามเก้าสองศูนย์สามศูนย์สองสามหนึ่ง
ขอโทษเด้อครับพี่น้องเอ้ย
ตัวพ่อต้อยมากระแข้งนี่คือเก้าสามครับ
แปดสาม
เนี่ย
มันสิเป็นยังไงแต่มันเป็นครับ
เอาลงสักก่อนพ่อจ้อย
อ่าเก้าสามครับ
ครับ
ฟังเอาพี่น้องฟังเอา
ผู้เฒ่าสามคนนอนเฮี้ยงกันครับ ไม่ยิ่งอยู่เคิงครับเฒ่าซ้ำกันบ่แม่นว่าไม่ยิ่งบ่เฒ่าบ่ใส่บ่เฒ่าเฒ่าซ้ำกันประมาณ อายุเจ็ด
ครับพ่อจ้อย
เก้าสามครับ
เก้าสาม
ให้ระวังครับให้ระวังการซื้อเก้าสามแล้วก็ซื้อเก้าสองนํครับห้ามันขึ้นไปทั้งที่มันสิเป็นเก้าสี่ครับอืมให้ระวังครับซื้อรับไว้ให้ขึ้นให้ลงไว้เลขสามคู่นี่ให้กลับวัตถุตัวครับเก้าสามแล้วก็เก้าสองเก้าสี่ครับพอจ้อยมาคาดที่ที่ต้องหมดที่ต้องหมด
ครับ
แต่ว่าป่าอยู่ในบวกนี่พ่อจ้อยก็เคยฝันอยู่ทีหนึง
ครับ
มันออกมาเจ็ดแปดศูนย์เลยครับทั้งสามตัวเลย แต่ว่ามันเป็นบวกบวกก็คือกัน แต่ว่าบวกบวกเฮ็ดบวกกันแบบเขาเฮ็ดหลุมป่าครับ
อืมครับ
ออกทั้งสามตัวเลยครับ แต่ว่าอันนี้มันก็คล้ายๆกัน แต่ว่าไมแต่ปลาคออย่างเดียวถือหลุม อันนี้ก็ไมแต่ปลาคออย่างเดียวปลาหัวขึ้น
มันอยู่ข้างเทิงแล้ว
อืม อืมมันอยู่ทั้งเทิงครับ
บ่อยู่ทางใต้มันเป็นป่าทางเทิง
นี่ แต่ว่าพอจ้อยนี่คันมันออกมาเจ็ดแปดศูนย์นี่
หัวมันเทิง
ถือว่า คิวแม่นโพดจังซี่ล่ะ
FC ผู้เพิ่นเคยตีให้พ่อจ้อยเพิ่นตีมาไปครับพ่อจ้อย
เจ็ดแปดศูนย์
กตีมาแล้วตีมาห้องเดียวกันเบิดครับเก้าสามเก้าสามเก้าสองเก้าสี่ครับก็เจ้าเล่นหนักครับ
ครับ
เข้ากันกับพ่อจ้อยตีอยู่ติ
แม่นครับพ่อจ้อยต้องตีรัดไว้ครับคันบ่ตีรัดไว้ มันเห็นบ่ว่าหันครับพ่อจ้อยมั่นใจว่าคันมันบ่ออกเก้าสามมันก็ออกครับ
ครับ
คำว่าเก็บใจนี่ซื้อไว้นี่หาบินอย่างละหาสิบตัวครับ อันที่มันบ่กลับครับบาดไปกลับไว้สองบินครับสองบินบินละหาตัวครับคือเบิ่งดูเอาบ่ถึงบ่ถึงทุนครับ
ครับ
ก็เลยว่าบ่ถือครับเลขนะก็ยังว่า โอ้ย เป็นยังไงก็เป็นจังซี่สนุกตะเกาตะเกานี่ออกพรรษานี่มันโปโปโลด
ครับ
แต่จะเบิ่งพวดงวดนี่จังถ้าเบิ่งว่ามันสิโปบ่ผู้บ่มีเงินอีหลีก็ซื้อสามคู่นี่แหละครับ อย่าไปซื้อหลายตัว
ตัวไหนครับตัวไหน
เก้าสามเก้าสองเก้าสี่ครับ
เก้าสามเก้าสองเก้าสี่
อ่าคันบ่มีอีหลีก็ซื้อแต่เก้าสามตัวเดียวหั่นฟาดมันลงไปฟาดเลย ถือว่าพ่อจ้อยนี่ฟันฟันดีที่สุดครับ
ครับ
ฟันดีอีหลีอันนี้
ครับ
ก็ถือว่าฟันดีคันได้ปูได้ปลากันยังเฮาบ่ทันได้มีคนเอาเงินเอาคำมาให้นี่ก็ถือถือว่าเลขเขาครับ อันนี้พ่อจ้อยยังยังยืนยันความเก่าอยู่ล่ะ
อันนี้เก้า
ยืนยันความเก่าว่า ผู้เฒ่าสามคน
ออกมา
นอนเฮี้ยงกันไม่ยิ่งอยู่คืนอืมกระจังจะเบิ้งกระจังจะเบิ้
ครับ
ยังเอาเลขตัว
ง กระจังจะเบิ้งว่ามันสิออกอีหลีบ่
ครับ
อืม มันสิตรงจะงวดวะอ่า
ครับ
คือว่ามันสิตรงงวดนี่แหละคือว่ามันสิออกเก้าสามนี่ออกอีหลีบ่
อืม
อืม
งวดนี้
งวดนี้
ตรง
ตรงแท้เก้าสาม
ครับ
อืมกระจังจะเบิ้งว่ามันตรงหรือบ่ตรง
มีความมั่นใจปานใดครับ
ห่วยคันร้อยก็ร้อยล่ะพ่อจ้อยคือว่าของเลขในของความฝันของพ่อจ้อยนี่พ่อจ้อยนี่ก็คือความฝันนี่เต็มร้อยครับ
เต็มร้อย
อืมเต็มร้อยครับ เพราะว่าไปอยากไปน้ำพ่อจ้อยก็ไป ผู้ใดบ่อยากไป เบิ้งซื่อๆก็บ่เป็นหยังครับ
ครับ
เงินอยู่ในถุง
อ่า
ผู้ใดก็สร้างคันซื้อของครับกีกเบิ้งมันบ่กีกเบิ้งคันพ่อจ้อยกีกเบิ้งมื้อนั้นติบักมาส่งของจักสิหนีท่านบ่หนีท่านแหละ
เอาละพ่อจ้อย อืม
อ่า
เอานี่เป็นแนวทางบัดนี้พี่น้อง
อืม เอาแนวทางของพ่อจ้อยเด้อนี่เด้อซื้อน้ำพ่อจ้อยจัก10บาทนะครับ780ครับจัก10บาท5บาทก็ได้ครับ
แนวทาง
ขอร้องให้ซื้อเด้อครับ พี่น้อง FC
อ่า ขอลองให้ซื้อครับ
โอ้พ่อจอยขอร้องให้ซื้อ
ตัวใดขอร้องอีกซื้อพ่อ
เจ็ดแปดศูนย์ครับ
เจ็ดแปดศูนย์
พ่อจ้อยเคยถือมาแล้วครับฝันแบบนี้ครับ
ขอร้องให้ซื้อน้ำพอจอยในเด้อพี่น้อง FC
แมนแมนครับตัวเดียวครับ
พอไป
ตัวเดียวครับ
เอาเอาไปทั้งนั้นนี่
ตัวเดียวครับ ให้พิจารณาเบิ้งครับ
ตัวเดียวตัวใดพ่อจ้อย
ก็คือเลขติดศูนย์นี่อาจสิมาบนครับก็จอยวางสี่เลยครับ
สิบศูนย์
เลข
มาบน
เก้าสองเก้าสามเก้าสี่อาจสิมาลางครับก็จอยเยี่ยมเยี่ยมให้รถครับนี่เพราะว่ามันเป็นเลขนอนครับ
ครับ
เพราะว่านอนนอนอยู่พื้นครับปลานี่เป็นเอาหัวขึ้นครับ ฟังคักๆเด้อครับจังว่าไปลงทุน
ตัวใดมาบนมาล่างเหรอครับพ่อจ้อย
ปลา คือเก้าสามเก้าสองเก้าสี่นี่อาจสิมาลางครับ
บนอาจสิ
เอามันยังนับ
เป็นเจ็ดแปดศูนย์ครับ
ครับ
เพราะว่าเอาหัวขึ้นครับ เอาหัวขึ้น เพราะว่าปลาเนี่ยเอาหัวขึ้นทุกตัวสามตัวให้ระวัง
มาแคปหน้าจอพี่น้อง
ใกล้ปีใหม่แล้ว
ว่า.